แค้น10 ปี เฮเลน ซัดกลับแรงถึงใหม่ดาวิกา หลังให้สัมภาษณ์ขอบคุณดราม่า ก่อนหน้านี้ใหม่ดาวิกาได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นที่เฮเลน ปวรา อดีตนักปั้นได้ขุดเรื่องของเธอเมื่อ 10 ปีที่แล้วออกมาแฉ ซึ่งใหม่เองก็ให้สัมภาษณ์เปลี่ยนทุกคำดราม่าเป็นคำขอบคุณ ล่าสุด 15 มีนาคม เฮเลน ปวรา ได้เผยผ่านบันเทิงเวิร์คพอยท์ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้เขาพูดคือ ไม่ต้องขอโทษก็ได้ แต่อยากให้เขาพูดความจริงที่เราโพสต์ เพราะเราอึดอั้น คนอื่นมาบอกว่าเราโกง เราปลอมสัญญา เราอยากไปถามหาสำนึกกับคนประเภทนี้ ถ้าเขายอมรับเท่ากับว่าที่ผ่านมาเขาโกหก เราตอแหลคนทั้งโลกได้ แต่เราตอแหลตัวเองไม่ได้ ในวันที่เขาไม่มีอะไร เราก็เป็นเหมือนฮีโร่ แต่พอวันที่เขาดัง เราก็เป็นเหมือนหมาตัวนึง พี่ไม่ได้เครดิตนะ พี่พูดเรื่องจริง ตอนนี้เราก็หัวเราะออกแล้ว ถ้ามึงไม่เปิดเผยความจริง มึงก็อย่าแอ๊บ มึงก็อยู่บ้านไปเข้าใจไหม คนเราถ้ามีสำนึกที่ดีมันก็ต้องคิดได้ ถ้าไม่ไร้ซึ่งสำนึก